เฮ้ยน็อตน็อตน็อตมีเบาะอะไรดีๆบ้างวะมาเจตี้อ่ะ
ครับพี่ ลูกค้าถามมาเยอะเลยเนี่ยเฮ้ย
ใช่
ลูกค้าใช้ Majesty สองพันยี่สิบสี่เบาะนั่งไม่สบายเลย มีแนะนำไหมเฮ้ย
เออมีแบบนวดบ้างไหมแบบนวดอ่ะ
โอ้โห นวดแบบจับอย่างนี้เลย
เออเอา
นี่เลย นี่พอดีเลยกำลังมาเนี่ยหันไปเลยหันไปเลย
ไอ้อึ๊บโอ้
เฮ้ย ดู
ยเยอะชิบเป่ง
นี่นี่นี่โอ้โห อยากได้โหดๆนี่ผมจัดให้ได้หมดผม unlimit ใช่ไหมที่บอก
ใช่ unlimit เลย unlimit
นี่ไอ้ตัวนี้ก็ได้นี่หกหมื่นมันอาจจะดูธรรมดาไปใช่ไหม
นี่หกหมื่นเองเหรอ
แต่ทุกอย่างฟังก์ชันครบหมดพี่ดูเบาะร้อนเบาะเย็นเบาะนวดปรับไฟฟ้าหกทิศทาง
อ่า อุ้ยหกหมื่นแล้วเบาะนวดด้วย
เออ ได้ครบแล้วยกตรงกลางขึ้นมานี่เสียบ ยู เอส บี ได้
เฮ้ยโอ้โหสุดยอด
เฮ้ย เป็นไงล่ะ อ่ะ แต่ว่านี่กำลังมาแรงเลย เอาผ่าสี่สิบพี่
อ่า
เราจัดมาให้แล้ว ใส่ได้เลยทรงนี้
อ่า โอ้ยตัวนี้ วี ไอพี
เป็นไง
จัดเลยอ่ะ
ใช่พี่เอามือมา เป็นไง จับจับจับดูสัมผัสนี่นี่นี่หนังพี่หนังหนังหนัง
ไหนเอามือมาจับไหน ไหนโอ้ยอ๋อโอ้ย
อ่ะ หน้าผม เป็นไงอ่ะโอ้โห
โอ้โห ต่างกันฟ้าเหว
เนียน เนียนเลยนะครับ นี่แต่นี่มี wireless charge ด้วยนะผมจะบอกให้ ตัวนี้คู่กันคู่กันแบบนี้
อ๋อ เฮ้ย
นี่เป็นไงล่ะสะดวกสบายเออ
โอ้แจ่มเลยเดินทางไกลๆเนาะ
แล้วนั่งสบายเนี่ยรองรับทุกอย่างแต่ว่า
อ่า นวดนวดได้ด้วยใช่ไหมตัวนี้
นวดได้นวดได้นี่กดปุ่มตรงนี้ นี่นี่นี่
ไหน
ชึบ
โอ้เป่าร้อนได้ไหม
ลมร้อนลมเย็นได้ครบหมดครับ
เฮ้ยแจ่มแจ่ม
ไม่ต้องกลัวร้อนเนี่ยเดี๋ยวดูผมออก แล้วระบบนวดเป็นถุงลมด้วยพี่ถ่ายดูเห็นว่าจะค่อยๆยุบลงไป
โอ้เออว่ะ
แล้วก็ดันขึ้นมาคือแบบ
เหมือนมีคนนวดอยู่ข้างหลังเลย
เหมือนกดจุดอะอึ๊บอึ๊อึ๊อีอะอะโอะแต่ว่าไฮไลท์เด็ดตัวนี้คือผมชอบที่สุดแล้วนะ
อ่า ไหนเข้าไปดูหน่อยดิ
ทั้งหมดทั้งมวลคือรุ่นนี้
อุ้ย
แค่สีก็แบบโอ้โห
อุ้ยหรูมาก luxury มากเลย
การนั่งเลยนั่งแล้วต้องเช็ดแน่เลยวะเนี่ยอ่ะแต่ว่าแม่เป็นไงพี่ดูกดปึ๊บนี่หน้าจอ control ครับตรงนี้ครับ
Welcome back, sir. All systems for gaming will be prepared in a
อุ้ยอย่างไอรอน แมน
Iron Man ใช้บอกรุ่นนี้นะวันนั้นผมไปเจอโทนี่ส
few minutes. Now,
ตาร์กอ่ะ
feel free to
อ่า
เออเขาบอก
grab a cup of coffee and have a good
เฮ้ยรุ่นนี้ใช้เหมือนกันเลยเหรอวะที่ร้านเองก็มีเหรอพูดไทยด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เออ
อ่าอันนี้
พูดไทยชัดจัง
ฟังก์ชันครบหมดเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่ระบบนวด
อุ้ย
heat ลมร้อนลมเย็นแบบแล้วปรับละเอียดบ้างสิบทิศทางพี่ นี่หัวหัวก็ขึ้นไฟฟ้านะ
โอ้เหม็นน็อตบอกสิบทิศทางมันคืออะไรบ้างว่าสิบทิศทางเนี่ย
สิบทิศทางก็นี่เอาขา
อ่ายกขาอ่า
สไลด์หน้า สไลด์หลังเอาขาลง
อ่า อ่า
เอ็นหลัง
เฮ้ย
ก็เอ็นไว้ด้านหน้า
เฮ้ย
ยกหัว
เฮ้ย
เฮ้ย ยกเบาะเฮ้ย
เฮ้ย
ครบไหม
ครบเลย
แล้วพี่ดูดีไซน์ด้านข้าง ดู
อุ้ยอันนี้อันนี้หรูจริงหรูจริง
พรีเมียมขนาดคือนุ่มทุกจุดอะคืออัดตรงไหนหุ้มหนังได้ผมหุ้มให้เลย
อ่า เออ
นะครับ และไฮไลท์เด็ดคือด้านหลังผมชอบมาก ดูดูนี่กดมีสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะ
อุ้ยลายไม้ด้วยว่ะ
เอ้ย เป็นไงล่ะพรีเมียมพรีเมียมไหมดูแบบ
โคตรพรีเมียมเออ
โอ้โห แล้วที่สำคัญมาเป็นเซตด้วย ด้านหลังก็นั่งสบายนะสำหรับ Majesty นี่มาคู่กันเลย
อ่า อ่า
ดู แล้วก็มีตัว control ตรงนี้นะครับ เฮ้ย เอาลงไงวะเนี่ย
อ่า
นี่พร้อมจอ
โอ
control ตรงนี้นะครับ
้
ดูดิครบครบที่ชาร์จแบตครบหมดเลย
อ่าแล้วถ้าลูกค้าอยากมานั่งมาลองนั่งนั่งได้ที่ไหนครับ
ดู ได้ที่ร้านเราเลย Auto Lift Tech Happy Land สายหนึ่งบางกะปิ